สวัสดีค่ะ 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 ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่ง วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะในไลฟ์ สดวันที่ 14 นะคะ นี่ ก่อนที่จะมาฟังเนื้อหาเรามาลันลากันก่อน วันนี้ใครที่เจอแดงคนนั้นโคตรโชคดี ใครบอก แม่บอกเอง แดงบอกเอง
ชีวิตดีดี เงินทองไม่พอใช้จ่าย
เพื่อนฝูงมากมาย
แต่ละคนก็ดีดีดีครอบครัวสุขสันต์ไปไหนกันก็เฮทุกที
นายก็ดี
บอกปีนี้โบนัสเพียบเลย
คนดีๆมาเอาอกเอาใจ อะไรอะไรก็ดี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  ดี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  ดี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  ชะชะระชะชะชะระชะชะชะระชะชะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน จุมเรียบซัว from Cambodia ฮันยองฮาเซโย from Korea มิงกระบา from Myanmar ชินจาว from Vietnam นีฮาว from China สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกๆประเทศค่ะ
ว่างก็เซลฟี่
ลงไอจีลงเฟซลงไลน์อุ๊ยตายตายตาย
คนกดไลค์สบายใจจัง
มีแต่คนดีๆมาเอาอกเอาใจ อะไรอะไรก็ดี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  ดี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  เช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  ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพราะมันก็ดีอย่างนี้
เพราะมันกันนี้อย่างนั้นเจอกันอีกแล้วนะวันนี้เป็นวันที่ 14 Day 14 วันนี้แดงจะมาแบ่งปันในเรื่องของ มหากาพย์ 21 วันที่ตัวเองได้ตื่นรู้นะ วันนี้ทุกท่านโชคดีมากนะ จะได้พบกับหัวข้อในเรื่องของ 3 สงสัยที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเราหาย 3 สงสัยนี้ชีวิตเราจะดีขึ้นแน่นอน อุ๊ยตายตายตาย มีแต่คนดีๆมาเอาอกเอาใจ อะไรอะไรกันดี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  ดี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  ดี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  ชะชะระชะชะชะระชะชะชะระชะชะ ความสุขมาก่อนนะคะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลัง เธอจะยังไง เพราะมันก็ดีอย่างนั้น สวัสดีคุณปูคุณปลา คุณรวยมหารวย คุณมั่งคั่งคุณเหลือเฟือ ต่อกันอีกสักเพลงนะวันนี้ทุกท่านโชคดีมาก ทุกท่านจะได้รับการแบ่งปันนะในเรื่องของ3สงสัยที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเราหายสงสัยใน3สิ่งนี้เราจะสำเร็จได้เร็ว เดี๋ยวเนื้อหาค่อยมาตามหลังลัดลากันก่อนนะคะ
ชีวิตก็เหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านและเก็บสะสมประสบการณ์เพื่อไปสู่จุดหมายที่ต่างกัน
อีกสักหนึ่งเพลง ถูกหวยได้เป็นล้าน บ้าง
เท่าโซ่ มีรถหรู
ไม่โชว์
มี
เป็นชู
แทงทุกครั้งก็หวังจะรวย
แต่ถูกหวยรับทาน
ทองเส้นโตเท่าโซ่อย่างนั้น
แล้วมันก็เป็นแน่น
รถเก๋งสักคันมันก็คงจะดี
สิ่งไปไหนมาไหน
คนเป็นเจ้าชู้
ยังมีอยู่ไหม ก็แจ๋วนะสิ
มีเงินเต็มกระเป๋า
มีทุนลังไปเลย
มีแฟนเป็นเธอ
มีเธอเป็นแฟน
มีทองเป็นทั้ง
สำหรับใครที่อยากสำเร็จนะคะ3สงสัยนี้ถ้าเราเอาออกจากตัวเองได้เราจะสำเร็จไปได้เร็ว สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะแนะนำตัวอีกครั้ง ชื่อ Natnarikun Onsumarng ชื่อเล่นชื่อแดงนะคะก็อดีตเป็นพยาบาลรับราชการนะมา10 กว่าปี หลังจากนั้นก็ลาออกแล้วก็ไปทำเครือข่ายยี่ห้อหนึ่งนะคะก็ประสบความสำเร็จแต่มันไม่สุดนะก็กลับมามองดูตัวเองว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จที่มันมากขึ้นแล้วเราไม่ต้องไปแบบออฟไลน์ไปคุยคนต่อคนคนต่อคนเราอยากขยายธุรกิจไปได้ไกลทั่วโลกโดยที่เรามีมือถือแค่เครื่องเดียววันหนึ่งเราก็ได้มาเจอคลิปของครูสิตานะคะที่บอกว่า ในยุคปัจจุบันถ้าเราอยากรวยอยากมั่งคั่งนะเราต้องทำ โลกออนไลน์ในยุค 5G นะโลกออนไลน์จะอยู่ไปได้ถึงอีก100 ปีเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มตอนนี้เราเริ่มทำตอนนี้เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อีกนานอีกนานมากนะแล้วโอกาสในการขยายไปได้ทั่วโลกมันก็มีเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสำเร็จบนโลกออนไลน์อย่างแรกคือเราต้องมีจิตตั้งต้นของการเป็นผู้ให้ แล้วก็ออก เอาตัวเองออกหน้ากล้องออกมาไลฟ์สด ให้ข้อมูลแบ่งปันในสิ่งที่เรามีนะคะพอแดงเก็ตแบบนี้ปุ๊บแดงก็เริ่มตื่นรู้ว่าถ้าเราอยากสำเร็จที่มันเร็วที่มันได้ เราก็ต้องออกมาทำ บนโลกออนไลน์นะคะในยุค 5G นะเพราะว่าในยุคศตวรรษนี้ ออนไลน์จะเร็วมากแล้วมือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถทำธุรกิจได้แล้วไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีสต็อกไม่ต้อง เสียค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องมีลูกน้องนะคะอยู่ที่เราล้วนๆเพราะฉะนั้นถ้าเรา พัฒนาตัวเองเราออกมาไลฟ์เราออกมาให้ข้อมูลเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้ หลังจากนั้น วิธีคิดในการทำสำคัญมากเพราะ บางทีเราทำแล้ว2วัน3วันแล้วเราก็เลิกนะเพราะฉะนั้นวิธีคิดของคนสำเร็จสำคัญมากแดงก็เลยตื่นรู้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีวิธีคิดของคนสำเร็จวันนี้ถ้าสมมุติว่า เราเอา มันสมองของแจ็คหม่ามาใส่บนหัวเรามาจุ๊บในหัวเราเอาสมองเราออกแล้วเอาสมองแจ็คหม่าเข้าไปเราก็คิดเหมือนเขาทำเหมือนเขาเราก็สำเร็จเหมือนเขาได้นะเพราะฉะนั้นเราอยากสำเร็จเราก็ต้องมีวิธีคิดของคนสำเร็จ แดงก็เลยไปฟังมหากาพย์21 วันของครูสิตานะวันนี้เป็นวันที่14แล้วนะแดงก็ได้ตื่นรู้หลายๆเรื่องตื่นรู้ที่สำคัญที่สุดคือตื่นรู้ในเรื่องของวิธีคิดของคนสำเร็จเราฟังวันละคลิปแล้วเราก็ทำตามนะวันนี้แดงจะมาแบ่งปันในหัวข้อ3สงสัย ที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนะคะอย่างแรกก็คือ สงสัยในตัวเอง ถ้าเราอยากสำเร็จนะคะไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์จะแบรนด์อะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าสงสัยในตัวเอง เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราลังเลสงสัยเราจะไปต่อยากฉันจะสำเร็จไหมฮึ มันทำให้เราหยุดแล้วเราก็แคนเซิลจักรวาลนั่นแสดงว่าเราไม่อยากสำเร็จจริงเพราะฉะนั้นเราอย่าสงสัยตัวเองเมื่อเรารู้สึกว่าเรากลับมาสงสัยตัวเองให้ดึงสติกลับมานะคะเขาบอกว่าในตัวเรามันจะมีสองตัวมีไอ้มารดำกับไอ้มารขาวไอ้มารดำเนี่ยมันจะคอยบอกเราอยู่เพราะว่ามันชอบเอาอดีตมาตัดสินทำไม่ได้หรอก เห็นทำอะไรก็ล้มเหลวมาตลอดไม่เคยสำเร็จเลย คนโน้นสำเร็จหมดตัวมึงไม่สำเร็จหรอกแล้วเราก็อยู่กับมันอยู่กับมันเราก็เลยมีชีวิตเดิมๆอันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องให้มารขาวสมองส่วนหน้าน่ะบอกตัวเองว่าฉันทำได้กูทำได้ถ้ามีหนึ่งคนประสบความสำเร็จได้กูก็ทำได้บอกเขาบอกเขาบอกเขาเพื่อให้ไอ้มารขาวมันชนะมารดำ เมื่อ มันชนะเราต้องทำติดต่อกัน21วันพอมันชนะปุ๊บเนี่ยไอ้มารดำเนี่ยมันยังอยู่กับเราแต่มันจะตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วมันจะทำอะไรเราไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสำเร็จอย่างแรกคือตัวเราสำคัญที่สุดอย่าสงสัยว่าเราจะสำเร็จไหมต้องเชื่อว่าเราสำเร็จได้บอกตัวเองบอกทุกวันกูรวยได้กูสำเร็จได้กูประสบความสำเร็จได้กูเป็นที่ภาคภูมิใจของพ่อแม่ได้กูเป็นที่ภาคภูมิใจของลูกของสามีได้กูทำได้แดงมึงทำได้มึงทำได้มึงทำได้ตื่นรู้ตื่นรู้บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาบอกติดต่อกัน21วันแล้วมันเหมือนเราหลอกจิตจิตใต้สำนึกเราจะเชื่อ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกสงสัยในการลงมือทำ ดึงสติกลับมาแล้วบอกตัวเองใหม่ให้ไอ้มารขาวสมองส่วนหน้าชนะไอ้มารดำสมองส่วนหลังให้ได้บอกตัวเองกูทำได้สำเร็จได้มั่งคั่งได้ร่ำรวยได้เหลือเฟือได้ แล้วก็ลงมือทำลงมือทำ อย่าสงสัยในตัวเองนะคะ อย่างที่สองคืออย่าสงสัย สิ่งแวดล้อมรอบข้าง เมื่อก่อนเนี่ยเราชอบสงสัยสิ่งแวดล้อมรอบข้างคนนั้นบอกเราไม่สำเร็จหรอกเราก็ไปชะเง้อมอง สงสัย แม้แต่ไปกล่าวโทษสามีว่าที่กูไม่สำเร็จทุกวันเนี่ยเพราะสามีไม่เห็นด้วยนะไปว่าเขาอีกนั่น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 นะ ไปโทษเขาอีกแล้วไม่กลับมาดูตัวเอง บางทีไปบอกลูกที่ไม่สำเร็จทุกวันเนี้ยก็เพราะลูกนั่นแหละ ลูกนะกลับดึกลูกนะไม่เชื่อฟังลูกนะมันดื้อนั่นนั่นนั่นนะไปโทษลูกอีกกล่าวโทษลูกอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสำเร็จอย่าสงสัยสิ่งแวดล้อมรอบข้างอย่ากล่าวโทษคนอื่นอย่าชี้นิ้วอันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะอย่าชี้นิ้วว่าคนนั้นคนนี้กลับมายอมรับตัวเองที่มึงไม่สำเร็จน่ะเพราะตัวมึงใช่ไหม มึงต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบเองความสำเร็จทุกอย่างมันเริ่มที่ตัวมึงมึงต้องรับผิดชอบตัวมึง มึงเหนื่อยชั่วคราวเหนื่อยอยู่คนเดียวแต่สบายชั่วโคตรสบายยกโคตรแดงมึงทำได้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 บอกตัวเองแบบนั้นนะคะแล้วก็อย่างที่สามก็คืออย่าสงสัยในกฎจักรวาลอย่าสงสัยในพระเจ้าอย่าสงสัยในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด กฎก็คือกฎ เหมือนกฎของแรงโน้มถ่วงของที่ตกจากที่สูงก็ต้องหล่นลงข้างล่างไม่มีทางที่ของจากข้างล่างจะหล่นขึ้นข้างบน กฎก็คือกฎกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็เหมือนกัน เมื่อคุณรู้สึก ว่าคุณได้รับมัน คุณก็จะได้มัน เมื่อคุณรู้สึกมีมันอยู่ในหัว คุณจะได้รับมันอยู่ในมืออันนี้คือกฎก็คือกฎ กฎจักรวาลไม่รู้ภาษาคน เขารู้แต่ภาษาของความรู้สึก เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณสำเร็จคุณรู้สึกว่าคุณได้คุณก็จะได้รับมันมันต้องฝึกนะฮะอันนี้คือแรงฝึกมา14วันต้องฝึกจนกว่าเราจะเชื่อว่าเราสำเร็จได้แล้วเราก็หางานที่คนสำเร็จเขาทำแล้วมันได้แบบนั้น คุณอยากมีรายได้หลักแสนหลักล้านเราก็ต้องหางานที่มันส่งเสริมให้เราได้หลักแสนหลักล้านมันมีงานไหนบ้างล่ะงานโลกออนไลน์งานอะไรก็ได้ที่มันให้เราได้ผลลัพธ์เราก็ดูจากรุ่นพี่ที่เป็น role model ของเราดูวิธีคิดดูวิธีการของเขาแล้วเราก็ทำตามทำสม่ำเสมอ ในขณะที่ทำ อย่าสงสัยเลิกสงสัย3อย่างนี้นะเลิกสงสัยตัวเองว่าจะสำเร็จไหมบอกตัวเองเมื่อไอ้มารดำมันว่าเราจะสำเร็จไหมใช้มารขาวเนี่ยใช้สมองส่วนหน้าบอกมันมึงทำได้มึงสำเร็จได้ กูทำได้กูทำได้กูสำเร็จได้มีหนึ่งคนทำได้กูทำได้กูรวยได้กูรอดได้ กูรวยได้บอกตัวเอง บอกตัวเองแบบนั้นติดต่อกัน21วัน จิตใต้สำนึกเราจะเชื่อแล้วเราจะเป็นคนใหม่เราจะเปลี่ยนเป็นคนสันดานใหม่สันดานคนสำเร็จอันนี้สำหรับที่แดงตื่นรู้นะบอกตัวเองว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนไม่มีใครเปลี่ยนใครได้นอกจากคนคนนั้นจะยอมเปลี่ยนด้วยตัวเขาเอง เหมือนกันอะไรนี้แดงไม่ลุกมาเปลี่ยนนะไม่มีใครมาเปลี่ยนเราได้นอกจากว่าเราจะยอมลุกขึ้นมาเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อผลลัพธ์ใหม่พัฒนาตัวเองเพื่อผลลัพธ์ใหม่แล้วบอกตัวเองฉันทำได้มีหนึ่งคนทำได้กูทำได้กูทำได้กูทำได้แล้วก็ลงมือทำสม่ำเสมอทุกๆวันในขณะที่เจอปัญหามันคือเนื้องานบอกตัวเอง เจอปัญหามันคือเนื้องานมันเป็นเรื่องน่าท้าทาย ทำได้คนอื่นผ่านไปได้กูต้องผ่านได้คนอื่นผ่านได้กูต้องผ่านไปได้บอกตัวเองบอกตัวเองสำคัญที่สุดนะคะอย่างที่สองอย่าสงสัยสิ่งรอบข้างอย่าสงสัย สามีอย่าสงสัยลูกอย่าสงสัยพ่อแม่อย่าสงสัยเพื่อนฝูงที่เขาไม่ให้เราทำเขาบอกว่าเราไม่สำเร็จ อย่าไปกล่าวโทษเขายอมรับเรายอมรับผิดตอนนี้พูดไปก่อน เดี๋ยวผลลัพธ์มันเสียงดังเองตอนนี้เขาอยากพูดอะไรพูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลยไม่รับหนอไม่รับหนอ ไปต่อไปต่อไปต่อเดี๋ยวเรา เสียงดังที่สุดก็คือผลลัพธ์พอผลลัพธ์มันคาตาเขาจะยอมรับเราเอง อย่างที่สามก็คืออย่าสงสัยในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด กฎคีย์ของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือคิดให้น้อยสนุกให้เยอะ มีความสุขให้มากๆมันให้เยอะๆ เพราะความรู้สึก เป็นท่อเชื่อมต่อกับจักรวาลเมื่อเรามีความสุขมากเท่าไหร่เมื่อเรามีความสุขมากเท่าไหร่จักรวาลจะส่งสิ่งนั้นมาให้ เมื่อเรา ต้องการสิ่งไหนเราก็จะได้รับสิ่งนั้นเราต้องรู้สึกว่าเราได้เราได้เราสำเร็จได้เราทำได้เราได้เราสำเร็จได้เราทำได้บอกตัวเองซ้ำๆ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 อันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะนั่นก็เลยออกมาไลฟ์สดแล้วก็มาลงมือทำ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 ได้มีได้บ้างไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรได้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 มันต้องได้มันต้องสำเร็จได้มันต้องสำเร็จได้มันต้องทำได้ บอกตัวเองแบบนี้ซ้ำๆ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 ทุกวัน ทุกวันทุกวันทุกวันนะเมื่อไรที่เราเริ่มมี สงสัยอะไรกลับมาตั้งสติบอกตัวเองใหม่เอาชนะไอ้มารดำด้วยการบอกตัวเองว่าทำได้ทำได้ทำได้นะก็อันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะก็อยากจะมาแบ่งปันนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะที่ติดตาม รับชมรับฟังกันตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแดงก็จะมาเวลาประมาณนี้ทุกๆวันกดติดตามเพื่อ ตอนมาจะได้มีสัญญาณนะบอกว่าเรามาแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ อยู่ด้วยกันขอบคุณคุณปูคุณปาคุณมั่งคั่งคุณร่ำรวยคุณเหลือเฟือทุกๆคนนะคะ แล้วก็ก่อนนอนนะอย่าลืมขอบคุณตัวเองบอกรักตัวเอง แล้วก็โปรแกรมจิตตัวเองใหม่นะฉันมั่งคั่งฉันร่ำรวย รวยได้กูสำเร็จได้นะแล้วก็ กอดตัวเองรักตัวเองหลับไปพร้อมกับ การโปรแกรมใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแบ่งปันใหม่นะ แดงเชื่อมั่นว่าถ้าเราวิธีคิดเราสำเร็จวิธีคิดเราผ่านเราทำอะไรเราก็สำเร็จแล้วก็มีความสุขในระหว่างทางมีความสุขในทุกๆวันมีความสุขในการลงมือทำความสุขในการลงมือทำสม่ำเสมอทุกๆวันมันจะส่งผลให้เราสำเร็จได้ เลิกสงสัยได้แล้วนะเลิกสงสัยตัวเองเลิกสงสัยสิ่งแวดล้อมเลิกสงสัยจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วเราจะสำเร็จได้เร็วนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ